แล้วคุณน้าเป็นใครคะ มีธุระอะไรหรือเปล่า
แล้วเธอเป็นใครมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ยังไงผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ยังไง นี่แกนอกใจลูกสาวแม่เหรอ
แล้ววันนี้แม่มาหาผมมีเรื่องอะไรครับ
เลิกกันแล้วก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
ถึงแม้ผมจะเลิกกับจูไปแล้ว แต่ตอนนี้แม่จูเขาลำบากอยู่นะ จะไม่ให้ผมช่วยได้ไง จู ทำไมผมเข้าห้องไม่ได้อะคุณเปลี่ยนกุญแจห้องเหรอ
ใช่
เอาทำไมล่ะ
ก็ดูแม่คุณสิ เข้ามาอยู่ในเมือง แต่งตัวก็ไม่เป็น เสื้อผ้าก็สกปรก อาบน้ำบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฉันอยากให้แม่คุณเนี่ยเข้าไปเหยียบในห้องฉัน
แม่แค่มาเที่ยวสองสามวันจะอะไรนักหนา ผมไม่ได้ว่าคุณต่อหน้าแม่ถือว่าให้เกียรติคุณแล้วนะ
ฉันไม่ทำอะไร ฉันแค่บ่นแม่คุณไปคำสองคำ จำเป็นต้องขึ้นเสียงใส่ฉันไหม
แค่บ่นเหรอนั่นแม่ผมนะเขามาพักที่บ้านลูกชายเขามีปัญหาอะไร
ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้แม่คุณเข้ามาเหยียบบ้านหลังนี้ พอแม่คุณเข้ามาบ้านก็จับนู่นจับนี่ทำบ้านเลอะสกปรกหมด เข้าห้องน้ำชักโครกก็ไม่เคยกด พื้นก็เลอะ ฉันรับไม่ได้ คุณรู้ไหมว่าฉันรับไม่ได้
เสื้อผ้าของแม่ผมไม่ได้สกปรกแค่เก่าที่เขาไม่ยอมซื้อเสื้อผ้าใหม่เพราะเขารู้ว่าผมหาเงินลำบากแล้วคุณล่ะ วันนี้ซื้อเครื่องสำอางพรุ่งนี้ซื้อเสื้อผ้าใหม่มีอะไรไม่ได้ดั่งใจก็ทำหน้าบึ้งใส่ ผมบอกคุณว่าให้ไปหางานทำคุณก็ไม่ยอมวันวันอยู่แต่บ้านไม่เห็นทำอะไรเลย ตั้งแต่ที่แม่ผมมานะห้องครัวคุณก็ไม่เคยเข้า ต้องรอให้แม่ผมทำกับข้าวเสร็จแล้วค่อยมาเสิร์ฟให้กับคุณ แม่ผมนั่งรถมาสิบกว่าชั่วโมงเขาแค่จะมาหาผม จะยังไงเขาก็เป็นผู้ใหญ่ คุณไม่มีสิทธิ์เลยไปว่าเขาเสียหายๆแบบนี้
พอได้แล้ว ฉันเองก็เบื่อชีวิตแบบนี้เต็มทนละ คุณอยากให้ฉันไปหางานทำมากไม่ใช่เหรอ ฉันหาได้แล้วนะ ฉันจะไปทำงานกับเพื่อนฉันที่ต่างประเทศ ฉันจะไปตามหาความฝันของฉัน อ๋อ และที่สำคัญเนี่ย เราเลิกกันนะ ฉันจะไปมีความสุข ชีวิตที่สุขสบายของฉัน ส่วนคุณเนี่ยก็อยู่กับแม่คุณไปเถอะนะ และหลังจากวันนี้เป็นต้นไป เราสองคนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
คุณน้ามาหาใครคะ
ฉันมาหาจูกับเต๋อ
แล้วคุณน้าเป็นใครคะ มีธุระอะไรหรือเปล่า
แล้วเธอเป็นใครมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ยังไง
หนูก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ไงคะ
บ้านหลังนี้เป็นของลูกสาวฉันต่างหากล่ะ หลีกไป จู เต๋อจู อยู่ไหมลูก
เอาแม่ แม่มาได้ไงครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาอยู่บ้านหลังนี้ได้ยังไง นี่แกนอกใจลูกสาวแม่เหรอ
แม่ครับ แม่เข้าใจผิดแล้วครับผมกับจูหย่ากันมาปีหนึ่งแล้วนะครับ แม่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอครับ
หย่ากันแล้ว นี่แกโกหกแม่หรือเปล่า
จูบอกกับผมว่าจะไปทำงานที่ต่างประเทศไม่อยากให้เสียงานเลยเลิกกับผมไป แล้ววันนี้ที่แม่มาหาผมเนี่ยมีเรื่องอะไรเหรอครับ
คือว่า ตอนเนี้ย พ่อจูเขาป่วยหนัก ค่ารักษาก็มีไม่พอ แม่ก็เลยต้องมาหาพวกแกถึงที่นี่ แต่ถ้าพวกแกเลิกกันแล้วแล้วก็ แม่คงทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ งั้นแม่ขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวครับแม่ แม่ครับ ในบัตรนี้มีเงินอยู่ห้าหมื่น แม่รับไว้ก่อนนะครับถ้าไม่พอค่อยบอกผมเดี๋ยวผมหาวิธีให้ครับ
แม่รับไว้ไม่ได้หรอกลูก ในเมื่อเต๋อกับจู หย่ากันแล้ว
ใช่ เลิกกันแล้วก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
มิ้นถึงผมจะเลิกกับจูแล้วแต่ตอนนี้แม่จูเขาลำบากอยู่นะจะไม่ให้ผมช่วยได้ไง
นั่นมันพ่อแม่เขาไม่ใช่พ่อแม่พี่ซะหน่อย เขาไม่ได้เลี้ยงพี่โตมาซะหน่อย อะไรนักหนาเนี่ย เงินก็ไม่ได้หาง่าย คนมันแก่แล้วเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดา พี่จะเลี้ยงดูเขาตลอดชีวิตเลยเหรอ
ใช่ ถึงแม้เขาไม่ได้เลี้ยงผมมา แต่อย่างน้อยผมก็เคยเรียกท่านว่าแม่ และตอนนี้พ่อจูก็กำลังป่วยหนักถ้าผมไม่ช่วย ผมก็จะใจดำไปหน่อยไหม แล้วคุณจะยังกล้าแต่งงานกับผมอีกเหรอ แล้วถ้าวันหนึ่งพ่อแม่คุณต้องการใช้เงิน แล้วผมไม่สนใจคุณจะรู้สึกยังไง
เออ พี่เต๋อ หนูขอโทษ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
แม่ครับ เงินนี้ แม่รับไว้ก่อนนะครับ ถึงแม้ผมจะเลิกกับจูแล้วแต่อย่างน้อยเราก็เคยเป็นครอบครัวเดียวกันมาก่อน พ่อกับแม่เคยดูแลผมเหมือนลูกแท้ๆผมไม่มีวันลืมบุญคุณนี้หรอกครับ ผมเข้าใจนะครับว่าจูอยากมีชีวิตที่ดี อยากออกไปตามหาความฝันที่ผมให้เขาไม่ได้ แต่ยังไง พ่อกับแม่ก็ยังเป็นพ่อแม่ผมนะครับ ต่อไปถ้ามีอะไรให้ผมช่วยเหลือ แม่ก็มาหาผมได้นะครับ
ขอบใจมากนะเต๋อ ลูกสาวแม่ไม่ดีเอง ลูกสาวแม่ไม่คู่ควรกับลูกเต๋อเลย แม่จะรีบเอาเงินเนี่ยไปรักษาพ่อของจูนะ งั้นแม่ไปก่อนนะลูก